สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางตัดเส้นตรงคู่หนึ่งค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะนักเรียนจะต้องมารู้จักกับเส้นตัดขวางกันก่อนค่ะ เส้นตัดขวางนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเส้นตัดเส้นนี้นะคะจะต้องไปตัดค่ะตัดเพื่อขวางกับเส้นตรงคู่หนึ่งค่ะนักเรียน นักเรียนดูภาพที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ภาพแรกนี้เขาบอกว่าเส้นตรง เอส ที อ่าเส้นตรง เอส ที ก็คือเส้นตรงที่เป็นสีฟ้าฟ้านะคะ อ่าเส้นนี้เส้นตรง เอส ที ทำไมคะอ่าเส้นตรง เอส ที ตัดเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ดังรูปนักเรียนดูภาพที่หนึ่งก่อนนะอันนี้ภาพที่หนึ่ง เส้นตรง เอส ที อ่าที่ครูขีดสีแดงลงไป มาตัดค่ะ เขากำลังตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งเส้นตรงคู่หนึ่งก็คือเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี นะคะอ่าตัดกันตัดกันที่จุดไหนล่ะตัดกันที่จุด M อ่านักเรียนดูนี่ไงจุด M นะคะและจุด N อ่าข้อนี้นะภาพที่หนึ่งมาดูภาพที่สองอ่ะภาพที่สองเขาก็ ตั้งชื่อเหมือนกันนะคะแต่ภาพต่างกัน ภาพที่สองก็เหมือนเดิมค่ะเส้นตรง เอส ที อ่ะดูสีฟ้าฟ้า นี่คือเส้นตรง เอส ที นะคะเส้นนี้มีหัวลูกศรสองข้างก็คือเป็นเส้นตรงนะเส้นตรง เอส ที มาตัดกับเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี อันนี้เส้นตรง เอ บี อันนี้เส้นตรง ซี ดี นะคะตัดกันที่จุด M และ N นะจะมีจุดตัดด้วยนะคะ เราจะเรียกเส้นตรง เอส ที ว่าเส้นตัดขวางเส้นที่มาตัดกับเส้นตรงเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเส้นตัดขวางนะคะ เส้นตัดขวางก็คือเป็นเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกัน เส้นตัดขวางนี้อาจจะตัดเส้นตรงสองเส้นสามเส้นสี่เส้นหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ต้องตัดเส้นตรงอาจจะตัดส่วนของเส้นตรงก็ได้นะคะตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปค่ะ มาดูภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้นักเรียนดูเขาใช้คำว่าใช้สัญลักษณ์นะ ใช้สัญลักษณ์เป็นหัวลูกศรหนึ่งข้างเราจะเรียกเส้นนี้ว่ารังสีนะคะรังสี เอ็ม เอ็น ตัดรังสีอ่ะโทษที รังสี เอ็ม เอ็น ก็คือสีแดงนะคะนักเรียน มาตัดกับเส้นตรง อี เอฟ และเส้นตรง จี เอส นะคะในภาพนี้ แสดงว่าเส้นรังสี เอ็ม เอ็น เป็นเส้นตัดขวาง สังเกตเขาจะทำสีไม่เหมือนเพื่อนด้วยนะคะ อ่า เป็นเส้นตัดขวาง ภาพที่สองค่ะ ภาพถัดมา ภาพนี้สังเกตสีแดง ภาพนี้นะ ภาพนี้ สีแดงๆของเรามีหัวลูกศรสองข้างค่ะนักเรียน ถ้ามีหัวลูกศรสองข้างจะเรียกว่าเส้นตรงใช่ไหมคะ อ่า ก็จะได้เป็นเส้นตรงจอฉอ อ่า มาตัดกับรังสี อ่า ต่างกันแล้วนะ มาตัดกับรังสีกขและรังสีคงอ นักเรียนสังเกตสัญลักษณ์ที่อยู่บนพยัญชนะนะคะ หัวลูกศรข้างเดียวคือรังสี สองข้างคือเส้นตรง ไม่มีหัวลูกศรเลยก็คือส่วนของเส้นตรงค่ะ จากภาพแสดงว่าเส้นตรงจอฉอเป็นเส้นตัดขวางค่ะ ภาพถัดมานะคะ สีแดงๆ นักเรียนดูภาพนี้ สีแดงๆนะคะ จะไม่มีหัวลูกศร เราจะอ่านได้ว่า ส่วนของเส้นตรง คิว ยู ตัดเส้นตรงสามเส้นเลยนะคะ ก็คือตัดกับเส้นตรง เค แอล เส้นตรง เอ็ม เอ็น และเส้นตรง โอ พี แสดงว่าส่วนของเส้นตรง คิว ยู เป็นเส้นตัดขวาง ภาพต่อไป ภาพนี้นะคะ สังเกตสีแดงๆอีกเช่นเดียวกัน เส้นสีแดงก็คือเส้นตรง อาร์ วี เส้นตรง อาร์ วี เส้นตรง อาร์ วี นี้มาตัดกับ เขียนก่อนเส้นตรง อาร์ วี ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ เอ็กซ์ ไม่มีหัวลูกศรนะ ตัดกับส่วนของเส้นตรง บี วาย และตัดกับส่วนของเส้นตรง คิว แซด นะคะ เส้นตรง อาร์ วี ตัดส่วนของเส้นตรงสามเส้นเลยนะคะนักเรียน แสดงว่าเส้นตรง อาร์ วี เป็นเส้นตัดขวางค่ะ อ่ะเขาบอกว่ารังสีและส่วนของเส้นตรงเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าสัญลักษณ์สำคัญมาก นักเรียนจะต้องอ่านให้ถูกต้องค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาให้เราพิจารณารูปต่อไปนี้ว่าเป็นเส้นตัดขวางหรือไม่ ถ้ามีก็ให้บอกว่าเส้นอะไรเป็นเส้นตัดขวางนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าเส้นตัดขวางก็คือเป็นเส้น อาจจะเป็นเส้นตรงส่วนของเส้นตรงหรือว่ารังสีก็ตามนะคะ แต่จะต้องตัดเส้นตรงสองเส้นขึ้นไป อ่ะ ข้อที่หนึ่งเรามองให้ออกนะคะ อ่ะ ดูให้ดี ครูให้ นักเรียนดูนะคะ ในภาพนี้จะประกอบไปด้วยเส้นตรง ซี ดี รังสี อี เอฟ นะคะ แล้วก็รังสี บี เอ จะเห็นได้ว่ารังสี บี เอ มาตัดกับ อ่า นี่ บี เอ อ่า สีแดงนี่นะ ครูจะลากจากจุด B เนาะไปหาจุด A นักเรียนดูถ้าเป็นรังสีนักเรียนจะต้องเริ่มที่ อ่า ไม่ใช่ที่ปลายลูกศรนะคะ อ่า เริ่มที่จุด B นะ มันจะไปทางเดียวเท่านั้นนะคะ รังสี จะเห็นได้ว่ารังสี บี เอ เนี่ยมาตัดกับเส้นตรง ซี ดี และรังสี อี เอฟ ข้อนี้มีเส้นตัดขวางหรือเปล่าคะ มีค่ะ เส้นตัดขวางก็คือรังสี บี เอ นักเรียนไม่สามารถเขียนรังสี เอ บี ได้นะคะ ถ้าเขียน เอ บี เนี่ย อ่า ผิดเลยนะคะ ข้อนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราจะไปได้ทางเดียวตามหัวลูกศรนะคะ อ่า มาดูข้อที่สองค่ะ ข้อสองมี อ่า เส้นตัดขวางหรือไม่คะ จากภาพอันนี้ชัดๆเลยนะคะ เส้นตัดขวางของเราก็คือส่วนของเส้นตรงจอซอนะคะ เพราะว่ามาตัดกับเส้นตรงกขอและเส้นตรงคงอค่ะ เราก็ใส่ไปว่าส่วนของเส้นตรงจอชอสัญลักษณ์ขีดไม่มีหัวลูกศรค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามสังเกตว่าส่วนของเส้นตรงทั้งสามเส้นเลยนะคะ แต่ว่าส่วนของเส้นตรง อาร์ คิว เนี่ยไม่ได้ตัดส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้น แสดงว่าข้อนี้ไม่มีเส้นตัดขวางค่ะ เราก็ตอบว่าไม่มีนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ข้อนี้นะคะ มีนะคะนักเรียน ก็คือส่วนของเส้นตรงดอทอเนี่ยมันตัดกับเส้นตรงนอทอและเส้นตรงปนนะคะ ข้อนี้ก็ตอบว่าส่วนของเส้นตรงดอทอต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า ข้อนี้ก็คือจะมีเส้นตรงนะคะ จี เอช ค่ะนักเรียน ตัดกับรังสีสามเส้นเลยนะคะ ก็คือรังสี เค แอล รังสี เอ็น แอล แล้วก็รังสี คิว โอ ค่ะ เอาเขียนก่อน มีหนึ่งเส้นนะคะ ก็คือ เส้นตรง จี เอส เป็นเส้นตัดขวางค่ะ มาดูข้อที่หกค่ะนักเรียน ข้อนี้ชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่มีการตัด อ่า มีการตัดเกิดขึ้นก็จริง แต่ไม่ได้ตัดทั้งสองเส้นนะคะ จึงตอบว่าไม่มี อ่า ไม่มี ข้อที่เจ็ดค่ะ เส้นตัดขวาง ข้อนี้ดูให้ดีนะคะ ถ้านักเรียนมอง อ่า นักเรียนมองอย่างนี้ก่อน มองเส้นตรง คิว อาร์ แล้วก็มองที่เส้นตรง เอส วี ใส่หัวลูกศรหน่อย ถ้านักเรียนมองตรงเนี้ยเป็นเส้นตรงสองเส้น จะเห็นได้ว่ามีเส้นตัดขวางสองเส้น อ่ะ เอาเส้นตัดขวางเส้นแรกก่อนก็คือส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู แซด อ่ะ นี่เส้นที่หนึ่ง ถ้าเรามอง อ่า สีแดงๆของครูนะ ให้เป็นเส้นตรงสองเส้นก่อน จะได้ ดับเบิลยู แซด เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางละหนึ่งเส้น จะได้ เอ็กซ์ วาย นะคะ อ่า ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เป็นเส้นตัดอีกหนึ่งเส้น แต่ถ้ากลับกันนักเรียน นักเรียนมองอย่างนี้ อ่า มองกลับกันบ้าง ให้ส่วนของเส้นตรง อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ สองเส้น อยู่แบบนี้เป็นสองเส้นนะ มันตัดกันของมันเองแล้ว แต่ว่าเราก็จะ อ่ะ ถ้าจากภาพนะมองสีเขียวนะคะ ส่วนของเส้นตรงสองเส้นนี้ แล้วมองว่าเส้นตรง คิว อาร์ กับเส้นตรง เอส วี เนี่ย เป็นเส้นตัดนะคะ เราก็จะได้เส้นตัดเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือต้องมอง มอง มองสองแบบนะคะ อ่ะ ก็จะได้สีแดงเป็นเส้นตัด ถ้ามองสีเขียวเป็นส่วนของเส้นตรงสองเส้น ก็จะได้เส้นตัดเป็นเส้นตรงอีกสองเส้นนะคะ ก็คือเส้นตรง โอ อาร์ อ่ะ นักเรียนดูสัญลักษณ์เห็นไหม ข้างบนครูไม่ใส่สัญลักษณ์นะ เอ้ย ไม่ ไม่ใส่หัวลูกศรนะ และอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นเส้นตรง เอส วี นะคะ ต่อไปข้อที่แปด ข้อนี้ก็เหมือนกับข้อเจ็ด อยู่ที่มองนะคะ แต่ต้องมองให้ครบนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนมองว่าเส้นตรง อ่า พม กับเส้นตรง ยว อันนี้เป็นเหมือนกับเส้นตรงคู่หนึ่ง อ่า เป็นเส้นตรงคู่หนึ่ง แล้วมีเส้นตัดสองเส้นก็คือส่วนของเส้นตรงผสกับส่วนของเส้นตรงฝสเป็นเส้นตัดนะคะ อ่ะ เราก็จะได้เส้นตัดสองเส้นก่อน ก็คือส่วนของเส้นตรงผส ส่วนของเส้นตรงฝส แต่ถ้ามองกลับกันให้ผส กับฝสเนี่ยเป็นส่วนของเส้นตรงคู่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ว่า เส้นตรง พมกับเส้นตรง ยวอันนี้จะเป็นเส้นตัดอ่ะของเส้นนี้นะจะเป็นเส้นตัดนะคะ แต่ว่าเอาให้ครบนะคะ ก็จะได้ว่าเส้นตรงพมด้วย พมนักเรียนใส่สัญลักษณ์ให้ถูกนะคะ และเส้นตรงยว นะถ้าลักษณะแบบนี้ก็คือเอาทั้งหมดเลยนะคะ อ่านี่เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด หกจุดห้า นะคะ แบบฝึกหัด หกจุดห้า เขาจะบอกว่าเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงเส้นใดเป็นเส้นตัดขวาง เขียนเฉพาะเส้นตัดขวางมานะคะ เส้นตัดขวางมาตรงเนี้ย เนี่ยที่สีน้ำเงินที่ครูเขียนเนี่ยก็คือเส้นตัดขวางไม่มีก็ให้เขียนว่าไม่มีนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อนะคะ อ่ะดูข้อสามนิดนึง นักเรียนข้อสามอ่ะข้อสามมีเส้นตัดขวางไหมเอ่ยอ่าข้อนี้เน้นเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าอยากให้ไปฝึกทำเองก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาครูก็ตรวจให้นะคะ อ่า โอเคค่ะหน้าสี่สิบสองนะคะ ฝากไปทำให้เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ